วันนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าตัวเลขของการลงทุนเนี่ยสัญญาณเริ่มมามากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าประเทศไทยด้วยศักยภาพของเราในเรื่องของศักยภาพในเรื่องของ location จุดที่ตั้งของประเทศในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องของศักยภาพของแรงงานของประชาชนคนไทยเองก็ตามนะครับเรามีแรงจูงใจเรามีศักยภาพในการที่จะไปขายเพื่อให้เกิดเม็ดเงินลงทุนเพิ่มมากขึ้นในอนาคต ผมเชื่อครับว่าใช้คำนี้ได้นะครับเราจะได้เห็นครับสึนามิของการลงทุนเกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วงปีสองปีข้างหน้าแน่นอนจากการลงทุนของต่างชาติที่จะไหลเข้ามาสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพและก็มีการถ่ายโอน ความรู้เทคโนโลยีเพื่อที่จะให้คนไทยเนี่ยเรามีความพร้อมรองรับกับ ตลาดโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงไป ในประเด็นต่อมาครับผมขออนุญาตชี้แจงในประเด็นซึ่งมีข้อห่วงใยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ สายงานการบังคับบัญชาครับมีข้อห่วงใยว่าสรุปว่าประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีแล้ว และยังมีการสั่งการผ่าน ท่านใดอีกหรือไม่นะครับผมในฐานะที่เป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีผมสามารถเชื่อว่าผมสามารถพูดแทนคณะรัฐมนตรีทุกคนได้ว่า สิ่งนี้เป็นจินตนาการของท่านเองนะครับ ไม่มีข้อเท็จจริงใดๆนะครับประเทศไทยเรามีนายกรัฐมนตรีหนึ่งท่านครับคือท่านเศรษฐาทวีสินเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของคณะรัฐมนตรีและการทำงานของพวกเราการดำเนินการของพวกเราเนี่ยแน่นอนว่าขึ้นตรงต่อท่านนายกขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาลเป็นไปตามกลไกของครม.และกลไกของกฎหมายทุกประการนะครับส่วนประเด็นอื่นๆนั้นผมเชื่อว่าจะมีท่าน รัฐมนตรีได้ลุกขึ้นมาตอบชี้แจงเพิ่มเติมในหลายๆประเด็นผมเองคงจะได้ลุกขึ้นมาอีกครั้งเมื่อได้มีการลงรายละเอียดในเรื่องของ โครงการเช่น Digital Wallet ก็จะมาตอบให้ชัดเจนครับหายข้อสงสัยแต่ยืนยันผ่านท่านประธานไปยังท่านสมาชิกทุกท่าน สิบ เมษายนนี้นะครับมีข่าวดีให้กับประชาชนคนไทยทุกคนแน่นอนขอบพระคุณครับ